ค่ะเดี๋ยวต่อมาก็จะเป็นกิจกรรมนะคะอันนี้อยากให้ลองทำดูนะคะถ้าเรียนอยู่คนเดียวเนี่ยก็อาจจะยากหน่อยอาจจะไปชวนเพื่อนข้างๆมาร่วมเรียนกันด้วยนะคะค่ะกิจกรรมนี้นะคะมันจะเป็นการให้เราได้ฝึก skill นะคะในการทดลองสร้างข้อตกลงร่วมกันนะคะค่ะเดี๋ยวก็อาจจะต้องไปหาเพื่อนนะคะประมาณ5คนหรือว่ารอบๆโต๊ะที่เรารอบโต๊ะทำงานหรือว่าที่เรากำลังเรียนอยู่ก็ได้นะคะไปชวนดูนะคะเดี๋ยวฟังโจทย์นะคะแล้วเดี๋ยวจะให้เรียงลำดับของ5อย่างที่จำเป็นต่อการรอดชีวิตของทีมนะคะแล้วก็สุดท้ายเราจะเลือกตัวแทนมานำเสนอนะคะค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเริ่มกันที่สถานการณ์เลยนะคะหวังว่าคงไปเลือกเพื่อนมาได้แล้วนะคะค่ะสถานการณ์นะคะ1คือเนี่ยตอนนี้เป็น 10 โมงตอนเช้านะคะแล้วก็เราเนี่ยไปเที่ยวกับเพื่อนๆนะคะ 5-6 คนกลุ่มนี้นะคะแล้วก็เกิดเครื่องบินตกนะคะตกที่ไหนไม่ตกตกกลางทะเลทรายไม่มีอะไรเลยนะคะก็ทั้งนักบินแล้วก็ผู้ช่วยนักบินนะคะเสียชีวิตคาที่เลยนะคะหลังจากนั้นเนี่ยเครื่องบินเนี่ยก็ลุกไหม้ด้วยความรวดเร็วหลังจากเครื่องบินตกนะคะดังนั้นเนี่ยจะหยิบของอะไรก็ออกมาได้เนี่ยก็มีเวลาที่จำกัดมากนะคะ มีแค่นักบินกับผู้ช่วยนักบินเท่านั้นที่ตายนะคะอย่าถามหาความเป็นจริงจาก scenario นี้นะคะ scenario นี้สร้างขึ้นเพื่อบีบบังคับให้เราต้องตัดสินใจบางอย่างอย่า ไม่ต้องดราม่านะคะค่ะก็ไม่มีใครบาดเจ็บเลยนะคะค่ะก็ตอนนั้นเนี่ยที่อยู่ในทะเลทรายเนี่ย pilot นักบินนะคะไม่สามารถจะได้แจ้งทางหอบังคับการไปว่า พิกัดอยู่ตรงไหนนะคะก็คือแต่รู้อยู่ว่ามันออกจากเส้นทางบินไปหลายกิโลเมตรเหมือนกันแล้วก็อยู่ทางใต้ของเมืองสักเมืองหนึ่งนะคะตอนนั้นเนี่ยอากาศร้อนนะคะแล้วก็แสงแดดจ้ากลางทะเลทรายนะคะก็น่าจะ40กว่าองศาขึ้นไปอยู่แล้วนะคะน่าจะสัก45องศาแล้วกันค่ะภูมิประเทศแถวนั้นนะคะเป็นทะเลทรายก็ราบเรียบนะคะมีต้นกระบองเพชรมีต้นหญ้าขึ้นเล็กน้อยนะคะ ค่ะมีของ5อย่างนะคะที่เราจะสามารถเอาออกจากเครื่องบินได้นะคะ1ก็คือร่มชูชีพนะคะร่มชูชีพเน้นว่าเป็นตัวร่มชูชีพพาราชูทนะคะไม่ใช่ไอตัวแบบ เสื้อชูชีพที่อยู่นั่งอยู่ใต้เบาะที่นั่งด้านหน้าของท่านไอเนี้ยไม่ใช่นะคะไอร่มชูชีพมันจะมีแบบตัวร่มที่เป็นสำหรับให้เรากางออกมาเพื่อให้ถ้าเกิดมีเครื่องบินบินผ่านเนี่ยมันก็จะเห็นเป็นสีอาจจะทำให้ทีมที่มาค้นหาเนี่ยเจอพวกเราได้ง่ายขึ้นนะคะร่มชูชีพตรงนี้เป็นสีขาวสีแดงนะคะค่ะแล้วก็มีไฟฉายพร้อมถ่านนะคะอันที่3นะคะเป็นน้ำดื่มนะคะก็จะ1ลิตรต่อคนนะคะอันที่4เป็นเสื้อโค้ทนะคะโค้ทตัวใหญ่ใส่เพื่อป้องกันความร้อนนะคะค่ะเป็น1ตัวต่อคนนะคะอันที่5นะคะเป็นกระจกเล็กๆ1แผ่นนะคะค่ะก็จะมีของ5อย่างนะคะให้เรียงลำดับตามความสำคัญนะคะว่า จะหยิบอะไรกันออกมานะคะ ก็คุยกันภายใน 5-6 คนนี้ค่ะ แล้วก็พยายามนะคะ อย่าลืมนะคะ เมื่อกี้สอนไปแล้วก่อนหน้านี้นะคะ เป็นเรื่องของ participatory meeting ใช่ไหมคะ เป็นกลุ่ม 5 คนนะคะ จะคุยกันอยู่ 2 คนไงไม่โอเคใช่ไหมคะ เพราะทุกคนจะต้องความเป็นความตายความอยู่รอดของทุกคน 5 คนนี้มันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจครั้งนี้ใช่ไหมคะแล้วก็กระบวนการที่เราจะ reach consensus นะคะ หรือว่าบรรลุฉันทามตินะคะ ก็จะต้องทุกคนจะต้องโอเคกับคำตอบ final decision นะคะ แล้วก็ไม่มีใครโดนบังคับนะคะว่า เอ้ย ไม่ได้ จะต้องเลือกตามนะคะค่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวให้เวลานะคะว่าไปลองสู้กันดูนะคะ ด้วยความสงบสุขค่ะ แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันค่ะ